สวัสดีนะครับวันนี้นะครับบุญธรรม Channel นะครับก็พาทุกคนนะครับมา ร่วมพิธีนะครับทำบุญตอนเช้านะครับเป็นพิธีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับที่บึงแก่นนครนะครับบิณฑบาตช่วยผู้ยากไร้นะครับแล้วก็ฉลองครบรอบ234 ปีนะครับแห่งเมืองขอนแก่น500 ปีหลวงพ่อพระพุทธพลับนะครับพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็เพื่อช่วยเหลือนะครับผู้ยากไร้เขตอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับก็มีพิธีตอนเช้านะครับมีตักบาตรพระสงฆ์นะครับ 1,234 รูปนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2568 นะครับเวลา 6 โมงเช้านะครับเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับที่ลานวัฒนธรรมบึงแก่นนครนะครับหน้าวัดธาตุพระอารามหลวงนะครับก็จะมี พิธีสงฆ์นะครับแล้วก็จะมีพิธี ถวายกำกล่าวบูชาข้าวสารอาหารแห้งนะครับจะมีพระสงฆ์นะครับจำนวน 1,234 รูปนะครับเป็นประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็จะมีประชาชนนะครับที่มาร่วมทำบุญที่ลานวัฒนธรรมบึงแก่นนครสถานที่ตรงนี้นะครับไปชมพร้อมกับบุญธรรม Channel เลยนะครับ
เครื่องไทยธรรมที่โยมมาถวายนี่ ส่วนใหญ่ก็เป็นเครื่องบริโภคเป็นเครื่องฉัน ความจริงแล้วก็โทษ ไม่ใช่เป้าหมายของการจัดงานลึกๆเนี่ย แต่ท่าน พระครูศรีวิสุทธิวัฒน์ท่าน นายอำเภอเมืองชินกรแก่นคง มีนโยบายอยากจะได้นำปัจจัยไปช่วยเหลือเกื้อกูล คนยากจน ไร้ที่พึ่ง ตามแนวทางพระพุทธศาสนา
เทศมนตรีนครขอนแก่นคุณมนตรีสิงหปุณพัฒน์ตัวแทนบริษัทไอดีไรท์จำกัดบริษัท PKN ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่นคุณกนิกากองฉลาดท่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นท่านว่าที่ร้อยตรีจุลสันต์พันอินอาจท่านวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นคุณศิรดามลาสายท่านพัฒนาการจังหวัดขอนแก่นคุณจิรภาเชื้อดวงผุยนะคะและขอขอบพระคุณนะคะเจ้าภาพผู้ใจบุญมหาเศรษฐีผู้บุญนะคะ คุณสุรชัยแสงสุรศักดิ์คุณอรุณแสงสุรศักดิ์คุณชินรัตน์วัฒนกุลคุณอิสรพรวัฒนกุลคุณสุทธิสมรแสงสุรศักดิ์ชัยคุณยุวดีแสงสุรศักดิ์ทันตแพทย์หญิงนฤมลพิสุทธิมานคุณวราพรจานโพนะคะท่านอดีตสสสมศักดิ์คุณเงินนะคะท่านรองนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นท่านมนตรีสิงหปุณพัฒน์ขอขอบพระคุณนะคะ ขอกราบแทบเท้าค่ะพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นกราบแทบเท้าพระเดชพระคุณพระราชประสิทธิคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9กราบแทบเท้าพระครูศรีวิสุทธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นและกราบแทบเท้าขอบพระคุณมายังคณะสงฆ์ทุกรูปทุกตำบลทั้ง 26 ตำบลของอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมาณโอกาสนี้ด้วยความซาบซึ้งในพระคุณอย่างสูงยิ่ง ค่ะตอนนี้พี่ผู้ชายช่วยไถ่บาตรเลยนะคะไม่มีถุงไม่เป็นไรนะคะถุงไม่พอไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวรับบาตรจากท่านแล้วก็กองรวมกันแนวกลางได้นะคะรับบาตรจากท่านมากองรวมกันเดี๋ยวเราเคลียร์ตอนหลังงานได้นะคะเอามากองรวมกันตรงแนวกลางระหว่างที่ท่านเดินนะคะขอเชิญพี่ผู้ชายน้องผู้ชายนะคะช่วยกันใส่บาตรถ่ายบาตรในเวลานี้ได้เลยนะคะขอบพระคุณเพราะว่าน้องทหารของเราไม่เพียงพอนะคะขอบพระคุณน้องๆทหารด้วยขอรายชื่อน้องๆมททุกอย่างให้พิธีกรอนุโมทนาด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ ในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านพระเดชพระคุณพระศรีวิสุทธิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอเมืองขอนแก่นที่ได้เมตตาจัดโครงการนี้ขึ้นนะคะชาวขอนแก่นไม่ทอดทิ้งกันนะคะซึ่งถือว่าเราได้ช่วยเหลือคนยากคนจนที่ไม่มีแม้แต่บ้านนะคะให้มีบ้านนะคะ ค่ะนิมนต์คณะสงฆ์มาแถวด้านนี้ด้วยค่ะหลวงพี่คะนิมนต์ท่านมาด้านนี้หน่อยค่ะเพราะว่าด้านที่ไม่มีโต๊ะตักบาตรไม่มีพระเลยนะคะ ค่ะ ค่ะนิมนต์วนมาตรงนี้ได้เลยนะคะตรงนี้ตรงที่เจ้าภาพไม่มีกล่องยังไม่มีแถวพระนะคะกราบนิมนต์ค่ะหรือว่าเราขยับมาได้นะคะคนที่ตักบาตรเสร็จแล้วนะคะแถว2แถว3ก็ขยับมาได้นะคะแถว2แถว3ก็ขยับมาได้นะคะมาสั่งด้วยกันได้เลยนะคะ ตอนนี้แถวนี้นะคะมีหลวงพี่แถวนู้นกำลังเดินมานะคะกำลังมาคนเรานั้นนะคะภาพประวัติชีวิตอันงดงามและน่าประทับใจไม่ใช่สิ่งที่พบเจอกันได้โดยง่ายนะคะคนบางคนอาจต้องใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตก็ไม่มีวันพบเจอคนบางคนอาจใช้เวลาทั้งชีวิตก็ยังไม่เจอนะคะแต่สำหรับบุคคลผู้มีหัวใจทุ่มเทเสียสละอยู่ทุกขณะจิตมีแต่การให้อันยิ่งใหญ่เปี่ยมล้นอยู่เต็มหัวใจ เขาย่อมสามารถสร้างภาพประวัติชีวิตอันงดงามและน่าประทับใจให้เกิดขึ้นแก่ตนเองและคนรอบข้างได้เสมอค่ะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยินดีพอใจประทับนั่งภายใต้พวงไม้สีมหาโพธิ์มากกว่าภายใต้เศวตฉัตรอันโอฬารในพระราชวังอันโออา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยินดีพอใจ นุ่งห่มผ้าจีวรเพียง3 ผืนย้อมทาดีแล้วด้วยผ้าเปลือกไม้มากกว่าผ้าที่ ทำจากแคว้นกาสีซึ่งประชีดีแล้วถึง7 ครั้งปีนะคะแล้วเราก็ได้นำบุญใหญ่ที่ต้องบอกว่าเป็นทัศนานุตริยะโยมเห็นพระโยมก็ปลื้มพระเห็นโยมโยมก็ปลื้มพระเห็นพระพระก็ปลื้มวันนี้ขอความกรุณาทุกท่านได้รักษาบุญญสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้สะอาดสะอ้านนะคะถุงพลาสติกถุงเซเว่นบิ๊กซีโลตัสนะคะขอความกรุณาได้กลับไปทิ้งบ้านนะคะกลับไปทิ้งบ้านนะคะกล่องมาม่านะคะกล่องปลากระป๋องนะคะเอากลับไปทิ้งที่บ้านนะค ท่านใดจะทำบุญเป็นเงินให้เอาไปที่ต้นผ้าป่านะคะท่านใดจะทำบุญเป็นเงินนะไปที่ต้นผ้าป่าเพราะว่าเราจะได้นับถวายคณะสงฆ์แล้วก็เอาไปช่วยเหลือคนยากไร้ได้ทันทีนะคะอย่าใส่รวมไปในบาตรเพราะว่าจะไปรวมในอาหารแห้งแบงค์พันแบงค์20แบงค์500มันจะฉีกขาดทำลายและคัดแยกยากมากเลยนะคะเหรียญ5เหรียญ10นะคะท่านใดที่จะทำบุญเป็นเงินขอความกรุณาทำบุญที่ต้นผ้าป่านะคะได้รอบงานนะคะตอนนี้คณะสงฆ์เมตตาตอนนี้คณะสงฆ์เริ่มจะโอ้โหนะคะแบบว่า ศรัทธาสาธุชนเยอะเหลือเกินเดินไม่ทันเลยนะคะตอนนี้แถวที่อยู่ด้านหลังรอนิดนึงนะคะแถวที่อยู่ด้านหลังด้านข้างรอนิดนึงตอนนี้คณะสงฆ์กำลังแปรแถวไปเพิ่มนะคะตอนนี้คณะสงฆ์กำลังแปรแถวไปเพิ่มค่ะรองเท้านะคะถ้าถุงพลาสติกมีก็เอาถุงพลาสติกใส่รองเท้าอย่าถอดไว้ไกลเพราะว่าคนจำนวนมากมันจะสลับสับเปลี่ยนสูญหายกันได้นะคะรองเท้าสวยๆแพงๆใส่ถุงพลาสติกไว้ข้างตัวเลยนะคะไว้ข้างตัวตอนนี้นะคะถุงอาหารแห้งที่เรียบร้อยแล้วให้มัดเลยนะคะให้มัดไว้แนวกลางนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านตอนนี้ถุงไม่พอนะคะตอนนี้ถุงไม่พอถ้าเกิดถุงไม่มีจริงๆนะคะให้วางไว้แนวกลางนะคะถ้าถุงไม่มีจริงๆให้วางไว้แนวกลางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป